นี่ดูเพื่อนๆนี่ อันนี้ผมถ่ายไว้เป็นอุทาหรณ์นี่ ไฟช็อตนี่โอ้โหอย่างไวลุกอย่างไวเลย มี พลเมืองดี เขาอยู่ ข้างนอกพอดีเขาเห็นเขาก็เลยมาช่วย ไม่งั้นผม หมด ไม่ที่ไหนที่ปั๊มด้วยไปจอดในปั๊ม ลงไปซื้อทรายแมว แล้วก็ รถไฟลุก เลย จะ มีเด็กผู้หญิงที่ พนักงานขายทราย บอกว่าพี่รถพี่ไฟไหม้ ผมก็เลยออกมาดู ก็ มี คนมาช่วย ก็เลย โชคดียังขับได้อยู่ แต่ว่าต้องเข้าอู่นี่เพราะว่า นี่ครับ ขาดครับ อันนี้ถ่ายเป็นอุทาหรณ์ขอบคุณพลเมืองดีมากๆบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย ขอบคุณครับ